นะครับอย่างนาบอน เอส พี พี วี เอส พี พี หรือแม้กระทั่ง โรงไฟฟ้าชุมชนที่รัฐมนตรีพลังงานคนก่อนออกนโยบายบาร์เนี่ยนะครับ เชื่อไหมครับว่าทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กและโรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยกลุ่มเดียวกันหมดเลยที่ได้โควต้าไป แล้วไอ้เจ็ดแสนล้านบาทนี้เนี่ย ที่ได้ไปเนี่ยนะครับถ้าไม่นับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยนะครับ เงินทั้งหมดเนี่ยอยู่กับกลุ่มคนกลุ่มเดียว ไม่เกินสิบตระกูล แล้วก็ถือหุ้น ไขว้กันไปไขว้กันมา นี่คือสภาพของ การที่ คนที่ถืออำนาจรัฐเนี่ยมีหน้าที่ออกนโยบาย เพื่อให้ผลิตไฟเพิ่ม แล้วโควต้าผลิตไฟเพิ่มเหล่านั้นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ให้กับประชาชน แต่เอาไปให้กับคนกลุ่มเดียว กินตั้งแต่โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กและโรงไฟฟ้าชุมชนที่อุตส่าห์ตั้งชื่อมาว่าเป็นโรงไฟฟ้าชุมชนซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ เพราะสัดส่วนการถือหุ้นหรือผู้ที่จะ ได้รับประโยชน์สูงสุดเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือกลุ่มทุน อย่าง เอ ซี เนี่ยนะครับ เป็นโรงไฟฟ้าขนาดกลาง แต่ว่าโรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยนะครับเขาก็ ทำเหมือนกันที่นาบอนด้วยครับอาจารย์ ที่นาบอน เอ ซี อี เนี่ยก็ไปทำด้วยนะโรงไฟฟ้าชุมชนนอกจากห้าสิบเมกะวัตต์สองโรงนี้แล้วเนี่ย นี่เพื่อทำให้เห็นว่า ระบบของกลุ่มทุนเนี่ย คือการกินรวบในระบบพลังงาน และเดี๋ยวค่อยขยายไปว่าระบบอื่นๆเนี่ยมันก็มีด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยไอ้กำไรมหาศาล สิบเมกะวัตต์สามร้อยล้าน ที่นาบอน ห้าสิบเมกะวัตต์เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านที่ เอ ซี ได้ไป เขาก็ยินดีที่จะ ทำให้ พื้นที่นาบอนเนี่ยหายนะเท่าไหร่ก็ได้เพื่อ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ห้าร้อยล้านบาทต่อปี ทีนี้พอเราเห็นตัวเลขเราเริ่ม ต้องเริ่มเริ่มเข้าใจใช่ไหมครับว่าทำไมเขาถึงหลอกลวง หลอกลวงในทุกขั้นตอนขั้นตอนแรกก็คือว่า ไปหลอกชาวบ้านว่า จะเอาที่ดินมา ทำตลาดการเกษตร บ้านพี่สุธีเนี่ย ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบสามหลังที่ถูกซื้อล้อมไว้เนี่ยนะครับ เข้าใจว่าตอนแรกก็อยากจะสร้างห้องน้ำใช่ไหมครับพี่สุธีสร้างห้องน้ำเพื่อเก็บค่าบริการเพราะมันมีตลาดเกษตรนะครับเหมือนที่ตลาดหัวอิฐที่นครมีอ่ะ คือก็เตรียมว่าคือคือก็จะได้ประโยชน์อ่ะ ก็เลยขายที่ให้ พอทำสัญญาอะไรกันเสร็จก็จึงมาบอกว่าสร้างโรงไฟฟ้าไอ้นี่คือความชั่วอันดับแรกของบริษัท Absolute ใช่ไหมอาจารย์สมบูรณ์แบบ คลีน สะอาด Energy พลังงานสะอาดที่โคตรบริสุทธิ์อ่ะ อันนี้คือ แค่ชื่อก็ แค่ชื่อก็ตอแหลแล้ว ฉะนั้นเนี่ยโดยกระบวนการนะครับ ลองดูว่าตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเห็นรอบๆตรงนี้ครับอันนี้คือบ้าน บ้านของประชาชน แล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เขากว้านซื้อเอาไว้นะครับ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยครับที่แปลงเนี่ยประมาณสามร้อยไร่ รวมทั้งไอ้พื้นที่ที่เขาจะเอาไปขุดสระน้ำด้วยเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่า ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ชุมชนหมดเลย แล้ว การสร้างโรงไฟฟ้าในพื้นที่ชุมชนโดยการโกหกหลอกลวง ในการซื้อที่ดินเนี่ย ตลาดหลักทรัพย์นะครับกลตคณะกรรมการกำกับตลาดหลักทรัพย์ถ้ายังไม่สนใจเรื่องนี้เนี่ย ผมคิดว่าตลาดหลักทรัพย์ควรจะยุบทิ้งไปได้เลย อย่ามีอีกเลยเรื่องธรรมาภิบาล ผมเข้าไปอ่านในเว็บไซต์ของ เอ ซี อี เนี่ยบอกว่าจะเป็น พลังงานสะอาดต้นแบบของโลก ที่รับผิดชอบต่อสังคมสิ่งแวดล้อม จะใช้คำอธิบายยังไงเดีย คือประกาศอะไรก็ตาม คุณทำตรงข้ามหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบต่อพฤติกรรมนี้ และถ้ากลตและตลาดหลักทรัพย์ไม่รับผิดชอบต่อพฤติกรรมนี้ กลตและตลาดหลักทรัพย์ ต้องลาออกไปในกรรมการชุดนี้เพราะคุณไม่ได้ปกป้องธรรมาภิบาลอย่างที่คุณท่องกันตลอดเวลาแต่ว่าคุณกำลังปกป้องกลุ่มคนเดียวกัน ตรงนี้นะครับในการซื้อที่ดินเนี่ยนะครับ ที่ดินอยากได้แผ่นสีแดงไหมครับ แผ่นสีแดงแผ่นนั้นอ่ะ อ่า พื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ย ในรอบๆเนี่ยนะครับในรอบๆนาบอนเนี่ย มีเทือกเขานะครับล้อมรอบอยู่ในรัศมี ยี่สิบ กิโลเมตร เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ มลพิษทางอากาศนะครับแพร่กระจายขึ้นไปเนี่ยมันก็จะกระทบกับภูเขาและหมุนวนอยู่บริเวณตรงนี้ ในรายงาน อี ไอ เอ เนี่ยมักง่ายมากนะครับแล้วผมคิดว่าองค์กรสผควรจะยุบทิ้งได้แล้ว